สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดแสงทองจันทาราม บ้านคำเตยนะคะตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร พาพี่น้องทุกท่านนะคะมาตามตัวเลขนะคะได้ข่าวว่างวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลขหางประทัด เจ็ดหก นะคะ
ครับผม ก็เดี๋ยวคุยกับทางท่านเจ้าอาวาสเนาะ อ่าที่ดูแลสถานที่อย่างนี้อยู่นะครับผมอ่ะสกราบนมัสการครับพระอาจารย์
อาสาธุเจริญพร
ครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างครับผมประวัติความเป็นมาที่ได้สร้างอ่าองค์ปู่ขึ้นมาครับ
เออก็ประวัติเนาะประวัติเคยมี ประวัติตั้งแต่ปีพศสามห้า
ครับ
สามห้า แต่ก่อนสมัยก่อนมันที่ป่าที่รกร้างเนาะแถวนี้ ที่เป็นป่าป่าช้าป่าช้ามันจะมีสระน้ำตัวนี้แหละแต่สระน้ำเดิม อ่ามี ญาติโยมแต่ก่อน อ่า เขาฝันแล้วก็ว่ามีจะมีพญานาคขึ้นบ่อน้ำตรงนี้
ครับ
อ่า ปีสามห้า วันเพ็ญเดือน วันเพ็ญสิบห้าค่ำนะแต่ก่อนคนมาเป็น อ่าไม่ เกือบแสนคนละเนาะว่าง่ายๆไป
โอ้ มากันเยอะเลย
แถวนี้คนเยอะแต่ก่อนเป็นเป็นข่าวดัง
ครับ
มาโดยไม่ได้นัดหมาย
ครับ
นะ ทีนี้หลังจาก ปีสามห้า อ่ามันก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าเอ่อหลวงปู่ที่สร้างวัดอยู่นี้นะ ก็มีปัญหาก่อนมีปัญหาหลายอย่างเอาขึ้นไม่ได้พูดง่ายๆไปเอาขึ้นไม่ได้
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ได้ที่มาสร้างนี่ก็คือขึ้นมาอยู่ วัดแสงทองจันทรามาเป็นเจ้าอาวาสเดี๋ยวนี้ปี ขึ้นมาปีห้าเก้า
ครับ
ห้าเก้ามาพัฒนา มาขอเป็นที่วัดนะจากที่พักสงฆ์
อ๋อเมื่อก่อนเป็นที่พักสงฆ์เนาะ
มาเป็นวัด มาเป็นวัดปีได้ปีหกสาม
ครับ
อ่าเป็นเจ้าอาวาสมาหกพรรษาพรรษาที่หกพรรษาที่ห้าพรรษานี้
ครับ
ก็เลยมาพัฒนาพัฒนาคือก็มาอยู่นี่ก็ ถ้าพูดยาวก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวก็ว่าเพ้อเจ้อเดี๋ยวก็ว่าไอ้นั้นอีก
<laughs> ครับ
มันเป็นนิมิต
อ๋อ
ที่จะขึ้นมา กะว่าเป็นที่ พักริมทางหรือเป็น เป็นที่มากราบมาไหว้หรือแลนด์มาร์ค
ครับผม
แลนด์มาร์คตั้งแต่โคราชมาหามุกดาหารสกลนครนครพนมถึงประเทศลาว
ครับ
เส้นวารีราชเดชเนี่ยคือไม่มีเขตนี้
อื
ไม่มี ก็มีพึ่งนี่แหละมีมา
ม
ปู่เวทนี่ก็ปู่เวทนี่ก็ฝันฝันคือเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ฝันปู่เวทเนี่ยฝันปีหกหกปีกายเนี่ยขึ้นวันที่สิบห้า อ่าสิบห้าธันวาปู่เวทมา
ครับ
อันนี้ก็ไม่ไม่ได้นัดหมายเหมือนกัน เจ้าภาพมาจากเกาหลีคนคนที่บ้านนี่นะคนอำเภอกุดชุม
ครับ
มาปุ๊บเขาเคยสร้างเขาสร้างหมายว่าเขาซื้อถวายแต่ละที่และที่ที่ที่ต้องการที่เนี่ยเพราะว่าเขาศรัทธา
ครับ
ศรัทธาในปู่เวท พูดกันวันเดียวอนี่ผู้ช่วยผู้ช่วย
โอ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
้ ครับ
อ่ะจัดการ ถมที่ถมอะไรเลยโดยไม่มีปัจจัยหรอกไม่มีเจ้าภาพใหญ่
ครับ
อืมคือคนละรถสองรถทำทุกทุกอย่างคนคนละรถสองรถไปบอกบุญ อ่าบอกบุญ อันนี้ก็ขึ้นวันที่สิบห้า ธันวา ทีนี้สิบห้าธันวาคือยุคของอ่าปู่เวทขึ้น อ่าปีหกหก
ครับ
ปีหกห้าเอ้ยหกเจ็ดเนี่ยคือยุคของอ่ามังกร
ครับ
คือพญานาค ท่านก็ต้องขึ้นให้ได้
ครับ
โดยขึ้นมาเนี่ยโดยโดยไม่ได้มัดหมายเหมือนกันเนี่ยคือครูบาอาจารย์มาจาก อ่าพระธาตุเอ่อเรณูนคร ไปวิปัสสนา เข้าวิปัสสนาด้วยกัน ไปฝึกวิปัสสนาแล้วก็คุยถือพอกันก็เลยมาสร้าง สร้าง เดือนมกรากุมภาเนาะกุมภาวันที่สิบสามลงลงฐานกุมภาวันที่สิบสาม เสร็จพฤษภาวันที่สิบเก้า
ครับ
ในระยะเวลาเนี่ยระยะห่างก็มีอยู่แต่ทำจริงๆอ่ะคือ อ่าสี่สิบเก้าวัน
โอ้องค์นี้นะครับ
องค์นี้
โอ้
สี่สิบเก้าวันโดย ไม่มีศรัทธาใหญ่ด้วยเนี่ย
ครับ
อ่าคนละสอบสองสอบอ่าปูเวศ เป็นคนคนสร้าง
โอ
หย้อดทีละยี่สิบบาทสามวันเปิดทีหนึ่งได้ปูนทีละทีละสิบสอบ
ครับ
สิบสอบสิบห้าสอบอยู่ในในถัง
ครับ
นั่นแหละ ก็ซื้ออิฐซื้อปูนมาช่วยชาวบ้านก็แม่แม่จังหันเนี่ยแหละแม่แม่วัดเนี่ยแหละช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยหน่อย
ครับ
ก็มีนายช่างก็คือพระครูประหลัดมงคล
ครับ
อยู่เรนูนคร
สร้างเสร็จ ใช้เวลาประมาณสี่สิบเก้าวันเนาะโดยประมาณ
สี่สิบเก้าวัน
ครับ โอ้
สี่สิบเก้าวันเดือนกว่า
องค์องค์ใหญ่มากเลยครับ
เดือนกว่า
ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับผมตั้งแต่สร้างปู่เสร็จเนี่ยมี เคยมีปาฏิหาริย์มีอะไรบ้างไหมครับ
ก็บริหารก็ก็มีเกิดเกิดอยู่บ่อยๆเกิดหมายว่าเกิดด้วย ด้วยศรัทธาของลูกหลาน
ครับ
ส่วนมากอยู่ใกล้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มาแต่ไกลนี่
ครับ
มาแต่ไกลมาโดยไม่ได้นัดหมายเหมือนกัน
ครับ
หรือหรือว่าพูดง่ายๆว่าฝัน อ่าลูกหลานนู่นกรุงเทพเนี่ยเพิ่งเขาเขาเพิ่งจะกลับนั่นเนี่ยพวกกรุงเทพพวกอะไรเนี่ย
อืม ครับ
พัทยา มาโดยนี้ก็เขาไม่รู้ว่าเขาอยากมาอยากมาโดยแบบว่า ไม่กลัวอุปสรรคอะไร
ครับ
นะแล้วก็ผ่านพ้นด้วยที่มีปัญหา
อ๋อ
หลายๆอย่างเขาผ่านพ้นใน ในชีวิตอ่ะชีวิต
ครับ
เช่นเรื่องพวกการงานการเงินอย่างนี้นะมันเปลี่ยนแปลง
อ๋อเขาก็เขาก็มาขอมาอะไรกับปู่เนาะ
อ่ามันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
แล้วเหมือนโชค
เขาก็เลยมาอันนี้
โชคลาภอะไรแบบนี้ครับเคยมี
อ่าโชคลาภก็เขาก็ถูกประจำอยู่นะอ่า
คนได้กันไหม อ๋อ
เที่ยวเที่ยวก่อนเขาก็มาเนี่ยมาบวงสรวงฟ้อนรำ
ครับ
สามทุ่มสี่ทุ่มเขาก็มาฟ้อน แต่ก็ก็ไม่ได้นี้ขึ้นอยู่กับดวงของตัวเองอ่ะเขาก็ขอจุดธูปบ้างจุดไอ้จุดธูปตัวเลขบ้าง
ครับ
จกไอ้ปิงปองบ้าง
อ๋อ
ก็แล้วแต่ดวงดวงของไอ้นี้
จะ ก็ได้กันอยู่เนาะ
เขาก็ถูกเป็นเป็นแสนก็มีแสนเที่ยวก่อนเนี่ยก็มามาถวายป้ายนี่ก็ได้ประมาณสามแสนกว่า
ครับ โอ
ป้ายเนี่ยเขามาแกะสลักก็จะอะไรเขาเขาก็มาทำ
้ คนที่มาถวายป้ายเนาะได้ไปสามแสนกว่านะครับ
แมน
อ่ะ
ก็ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดตุลาเด้อ
ครับ
บวงสรวงปู่องค์ดำ อ่า
อ๋อ นี่คือยังไม่ได้บวงสรวงเนาะอ๋อ
อ่า อย่างอย่าง ประทับร่างเฉยๆ
ครับ
ประทับทับร่างนี่คือเชิญองค์อ่ะมาประทับร่างไม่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 ใช่องค์อื่นนะเชิญองค์เดียวเข้ามาประทับร่าง
ครับ ครับ
คือไม่ได้ไม่ได้เชิญนี่แต่พระองค์ดำแสนประทับร่างวันที่สิบเก้า
ครับ
พฤษภาคม
อืม แล้วก็บวงสรวงใหญ่วันที่เท่าไหร่นะครับ
ประทับร่าง บวงสรวงในวันที่ยี่สิบหกตุลา เบิกเนตรเบิกตาในยี่สิบหกตุลา
อืม ครับผม
บวงสรวงใหญ่แต่ก็ทำพิธีประทับร่างนั่นแหละ
ใคร
ผู้ที่สัมผัสได้เขาก็สัมผัสแบบว่าไปที่อื่นก็ยังไม่เหมือนที่นี่กัดอยู่วัดแสงทองจันทราราม
ครับ
คือ ปักหมุดไว้แล้ว
ครับ
ปักหมุดแล้ว มันจะมีสามหมุด แสงทองจันทรารามแล้วก็วัดป่าคำเตย
ครับ
วัดคำขอนดูมันจะเป็นจุดจุดศาลาเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เป็นวัด วัดข้างใน
ครับผม
ก็มีแม่ตะเคียนมีศาลาเสาไม้ตาล
อื
นะ
ม
หอระฆังเสาไม้ตาลเข้าไปดูได้ไปถ่ายรูปข้างใน
อยู่ด้านอยู่ด้านในนี่นะครับอ๋อ
เสาไม้ตาลไม่ไม่เคยมีแหละมามาดูเนี่ยเอาตัวนี้แหละไป
ครับ
เผยแผ่ให้ด้วยตัวนี้เสาไม้ตาลอันเนี้ย
ครับผม อ่ะก็เรียนเชิญเนาะ
มีแม่ตะเคียนอ่าตะเคียนข้างในมี
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยคือจะทำเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็อาศัยว่า ข้างในก็เข้าไปดูได้แล้วก็ข้างหน้านี้มีจุดพักผ่อนหย่อนใจได้แต่ก่อน
ครับผมก็
ต่อไป แต่ก่อนมีกำแพงก็เอากำแพงออกลบกำแพงออกก็ทำ
ครับ
บวงสรวงในตอนตอนเย็นนะเย็นของวันที่ยี่สิบหกตุลานะตุลา
ครับ
อ่าแล้วก็เป็น บุญกฐินใหญ่ด้วยถวายกฐินวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
น่าจะมีบวงสรวงแล้วก็น่าจะมีพุทธาภิเษกด้วยสวดมนต์พุทธาภิเษก
ครับเนาะใครสนใจอยากจะมาร่วม ก็สามารถเดินทางมาได้เนาะ
ได้เรียนเชิญเจริญพร วัดแสงทองจันทราราม
ครับผม
อำเภอไทยเจริญนะตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร
ครับ
ถนนวารีราชเดชนะ เส้นนี้มุกดาหารสกลนครนครพนมยโสธร
ครับ อยู่ติดถนนเลย
ไปถึงประเทศลาว
ครับ อ่ะ
เขา
สาธุครับผม
อาสาธุ
ก็เห็นว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยวันที่สิบหกสิงหาเนี่ยก็เห็นว่าออกเลขหางประทัดแล้วครับ
หางประทัดหางประทัดนี่ก็ได้แต่ไม่เต็ม
อ๋อ
ได้หก ห้าหกเจ็ด
อ๋อเนี่ยงวด
ห้าเจ็ดหกนั่นนะยังติดอยู่ห้าเจ็ดหก
ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ
แต่อืมนั่นแหละ แล้วแต่คนตัดนะ
ครับถ้าใครชอบเดี๋ยวงวด
อ่า
งวดนี้แหละงวดต่อไปนี่เดี๋ยวผมจะมาตามตัวเลขให้นะครับที่นี่เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
ถ้า ถ้าดูแน่ๆก็ไปจับปิงปองลาวแมลงนี่ก็ได้สี่ตัว <laughs> เผื่อมันปังๆเที่ยวก่อนนี่ได้
ครับผม <laughs> อ่ะ ครับ
ลาวเขาก็หมานเขาก็ได้อยู่นะเที่ยวก่อนเนี่ย
อื ม
ได้ทั้งสามตัวแต่จับไม่ถูกได้ สอง สี่เจ็ด
ครับ
มันออกสองเจ็ดสี่แต่คนก็โต๊ดก็ได้โต๊ด
อ๋อ อ๋อมาจับปิงปองที่นี่เนาะ อ่าโอเคครับผม อ่ะขอบคุณพระอาจารย์มากๆนะครับผม
สาธุบุญสาธุบุญเด้ออ่ะถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญเจริญพรมา
สาธุนะครับ ครับสา
สร้างบารมีด้วยกัน
สาธุครับ